และเห็นลำชีไหล ลอง อ้ายมายืนคอยมอง มายืนจ้องอยู่ริมทาง มาสิตนสาวนาถือเขาป่านอรักไว้ มายืน ให้อยู่ฟังเสีย อ้ายคนจนผู้นี้ อยากมีส่วนน้อเยียวยา หากเขาบอกคืนมา เช็ดน้ำตา สาเด้อ น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มองเห็นน้ำชีที่เคยมีความหลัง คิดทอดความเดิมเมื่อครั้งที่เขามานั่งคุยเธอ เขาพร่ำเขาพรอดกว่ารักพี่ยังเคยเจอหัวใจพร่ำเพอเห็นเธอและพี่เคยราวรามแต่มาวันนี้ที่เขาไปไม่กลับ เขาลาไปละเปรียบดังสายน้ำชี หัวใจลอยลองจะย้อนคืนคงไม่มีดังลำน้ำชีไล่ไปไม่มีย้อนมา
สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่บ้านกุดหินครับตำบลกำแมดอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับเนาะ สถานที่ด้านหน้าครับเป็น วิธีการเกษตรด้านปศุสัตว์การเลี้ยงแพะของพ่อกาดำเนาะครับเนาะพี่น้องก็จะเห็นบรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านเฮาแหละครับประมาณนี้เนาะนอกจากเห็นไร่เห็นนาครับเพิ่นไปหยังจึงสนใจในการเลี้ยงแพะนะครับผมสิมาสอบถามรายละเอียด ในวงเงินที่เกษตรกรสามารถ จับต้องได้ครับหลักหมื่นเนาะครับเนาะ5-6 หมื่นบาทนะครับเพิ่นเอาแพะเข้ามาเลี้ยงเริ่มแรกประมาณ11 โตนะครับเนาะเดี๋ยวก็ส่งผลผลิตได้ชุดลูกบวกเพิ่มมาแล้ว8 โตนะครับเนาะ สิไปมาแนะนำมือใหม่แหละครับผู้ที่คิดอยากเลี้ยงในวงเงินที่จำกัดนี่ครับพ่อกาดำว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้บ่เฮาสิสามารถเฮ็ดได้บ่เนาะครับเนาะแนะนำโรงเรือนแน่การอยู่การกินนะครับถ้าเพิ่นเลี้ยงมา4 เดือนนะครับประสบปัญหาอย่างแน่กับแพะการเจ็บป่วยของแพะมีอย่างแน่เนาะครับเนาะตามด้านในครับพ่อกาดำเลยครับผมตามเนาะครับเนาะ ตามน้ำกันครับผมตามด้านในครับพ่อกาดำเลยครับ คุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็ด้านหน้าก็เป็น บ่อปลาบ่พ่อที่พ่อขุดไว้เนาะครับเนาะ
ครับบ่อปลาครับ
เลี้ยงปลายังแน่ล่ะครับพ่อยิน
ปลาดุกปลาตะเพียนนี่แหละครับไว้จะกิน
ครับ ใส่บริโภคในครัวเรือนเนาะพ่อเนาะเหลือกินก็ขาย
ครับ
นั่นก็เป็นไฮ่นาเฮา
ไฮ่นา
ครับผม
หน้าเขา
ครับ ต่อไปก็ตามเรื่องแพะนำกันเลยครับผมให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศบ้านเฮาเนาะพี่น้องที่เห็นไฮ่นาอยู่อยากเลี้ยงแพะก็ประมาณนี้ก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาละครับเข้าประเด็นเลยเนาะพ่อเนาะถ้าพ่อเลี้ยงแพะมันมานี่เนาะครับระยะเวลาประมาณเท่าไหร่แล้วพ่อ
4 เดือนแล้วครับ
4 เดือนเนาะครับเนาะ
ครับ
ประมาณ4 เดือนครับผม นี่แหละครับพี่น้องเห็นด้านหน้าโอ้แพะเพิ่นก็ ถือว่าบ่ขี้ร้ายไปเนาะพ่อเนาะ นี่แหละครับประมาณ4 เดือนนะครับพ่อ เอาก็เอาเป็นข้อๆไปแล้วเนาะพ่อเนาะผู้ใดเลี้ยงหยังก็ต้องเห็นข้อดีในแต่ละอย่างเนาะว่าหยังจังอยากเอามาเลี้ยงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาหนึ่งเลยครับข้อดีที่พ่อ มองเห็นในแพะเนาะจังอยากเอามาเลี้ยงนี่มันมีประมาณใดครับพ่อ
มันก็ว่ามันให้ผลผลิตเร็ว
อืม
ภายใน4 เดือนเฮาก็เห็นแล้วผลผลิต
ครับ
ราคาซื้อมากก็ ซื้อในลงทุนนี่ก็60,000 ราคา60,000 ก็ได้แม่พันธุ์มา11
อืม ครับ
ตัว
ครับผม
เดี๋ยวนี้ก็ออกไปแล้ว5 ตัว
อืม
ได้ลูกมา8 ตัว
ครับ
เห็นผลผลิตแล้ว แล้วก็ล่อคลอดอยู่อีก5-6
อืม
ตัว
โอ้ ครับ ระยะเวลาแค่4 เดือน
4 เดือนครับ
อืม แสดงว่าแพะที่พ่อซื้อมานี่มันเป็นแม่ท้องแม่นบ่ครับหรือจังได
แม่ท้องครับเน้นแม่ท้อง เฮา
อืม
บ่ต้องไปล่อเวลาโดน
ครับผม
ถ้าแม่ท้องเฮาสิได้ผลผลิตเร็ว
อืม4 เดือนได้มาแล้ว8 ตัวเนาะเหี่ยวเนาะ
ครับ
โอ้ ครับผม มีแฝดบ่พ่อ มีแฝดบ่มาขอดนะพ่อ
แฝดสาม แฝดสามตัวแล้วก็เดียวสอง
อืม ครับผม
แฝดตัว
นี่แหละครับพี่น้องกับเบิ้งเนาะครับเนาะโอ้แสดงว่ารอบน้องแพะนี่ก็จัดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นี่ต่อจากพ่อเพิ่นนะครับ ก็คือ ในความคิดของพ่อเพิ่นข้อแรกประเด็นแรกคือว่าแพะซื้อเข้ามาราคาที่พอจับต้องได้
ครับ
และชุดที่ส่งผลผลิตต่อชุดลูกนี่ก็เร็วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้นี่แหละครับ ประมาณนี้เอาต่อไปนะครับ แนวทางของพ่อเนาะข้อ2ครับพ่อคิดว่าจะเฮ็ดได้จากแพะนี่ ไปในแนวทางจังไดครับพ่อ
แนวทางคือเลี้ยงไว้ให้เป็นแม่พันธุ์ก่อน
อืม
บ่คันสิฟ้าวขาย
ครับ
เลี้ยงไว้ตัวใด มันนี่เขาก็เอาเป็นแม่พันธุ์เขาบ่ต้องไปลงทุนอีก
อืม
พ่อพันธุ์เขาก็มีแล้วเขาก็บ่ต้องไปซื้ออีก
ครับ
ตัวใดมันบ่งามเขาก็ค่อยพิจารณาใหม่
โอ
ตัวใดนี่เขาก็เอาไว้เป็นแม่พันธุ์ไว้เลย
้ ครับผม สะสมแม่บอกแม่พันธุ์เนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
โอ้แจ๋วแจ๋วครับ
คือว่าเขาก็บ่ได้ไปลงทุนอีกนะ
อืมอืมอืม ครับ
มันก็ขยายออกมาเรื่อย
อืม
นี่ต้นเด็กก็ห้อมดีนี่แหละนมมันออกมันนอนแล้วนะ
ครับ อื
ห้อมตีคลอดแล้วนะ
มอืม ครับครับ คู่มือในตลาดเป็นได้พ่อวงการตลาดแพะที่พ่อสืบๆซอๆเบิ่งครับช่วงนี้ครับ
ตลาดเพิ่นก็ หาว่าดีอยู่
อืมครับ
ผู้เพิ่นสิขายผู้ลูกชายเพิ่นก็ว่าอย่าขายหรือยัง
อืม
พ่อก็ว่าบ่คันขาย
ครับ
เลี้ยงไว้ให้มันสะสมไปก่อน
ครับผม ถึงเวลาเฮาดูแลบ่ทั่วถึงผู้เดียวก็จังค่อยขายออกเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับสะสมไว้หลายๆซะเกิน
อืม ครับผมโอ้ดีตัวละครับแนวทางนี่สะสมแม่พันธุ์
ครับ
พอดีของการสะสมแม่พันธุ์คือหยังพ่อเฮามองในจุด
เฮาบ่ต้องไปลงทุนอีกนะเฮาลงทุนเที่ยเดียว
ดี อืม ครับ
เฮากับพวกผู้เฮาก็มีแล้วนี่มันก็มีแล้วเฮาก็สะสมไว้ยามเฮา
ครับ
ขาดแคลนหรือหยังเฮาก็จังอยากขายจะก็ขาย
โอ้ครับผม
คือยามเฮาบ่ทันเดือดร้อนเฮาก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ
อืมดีดีครับดี
ครับเพราะเฮาก็มีเวลาว่างบ่หลายเฮาก็เลี้ยงไป
คือ
ปล่อยมันมื้อละ2
ครับ
ชั่วโมง
อืม
ปล่อยกินหญ้าปล่อยนั่นนี่มื้อละ2
ครับ
ชั่วโมง
พื้นที่บริเวณจังสั้นพ่อกับปล่อยลงไปเลี้ยงเงินบ่ครับ
ปล่อยได้ครับปล่อยมัน
อืมมันก็เหมาะทางบ้านเฮาเนาะพ่อเนาะ
บ่มีลงอยู่น้ำกินแต่น้ำกันแท้นั่นล่ะบ่
อืม บ่มักน้ำอยู่แล้วเพิ่นนี่เนาะ
ครับ
ครับผม อ๋อสรุปจากต่อพ่อเพิ่นก็คือว่า เลี้ยงนะครับปีแรกๆหรือ2 ปีแรกเฮามอนจะขายกันเนาะพ่อเนาะ
บ่ขายครับบ่ทันขาย
สะสมไปเพราะว่าเฮาจะบ่ได้ไปหาซื้อ
สะสม เออ
ให้มันยากอีกเนาะเฮามีต้นน้ำเฮายืนไว้
ครับ
อืม
ต้องไปหาแม่พันธุ์อีก
ครับแจ๋วแจ๋วครับพ่อแจ๋ว ในวงเงิน60,000 บาทก็ได้แพะ
60,000 บาท
เริ่มแรกๆ11ตัวเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้บวก8ไปแล้ว
บวก8
โอ้แจ๋วพ่อเอานี่ผ่านไป
ครับ
เงินเอาอีกเนี่ยคันเราอยากซื้อแพะนะครับซื้อแพะนี่ เน้นว่าเกษตรกรเนาะครับเนาะมันกับผู้เงินทุนบ่ซ้ำกัน
ครับ
เอาตัวประมาณใดราคาซ้ำใดดีพ่อ ประมาณที่ซื้อตามที่พ่อ
เขาซื้อมา
ไปซื้อมานี่แหละครับ
โตตาโตทองนี่เขาก็รับประกันเขาก็ซื้อมา6,500
อืม
ตัวละ6,500
ครับ
เขาก็รับประกันให้ได้ก็
อ่า
คือของเขาอยู่เขา
ครับ
รับมาให้มันก็มีมันเห็นนั่นนะ
อืม
ที่แรกก็ว่ามันแม่นบ่พอก็ว่ามัน
ครับ
เขาสิ รับประกันก็คือเขาไปซื้อกับเขาจังซี่เขาก็ว่ารับประกันนั่นว่า
ครับ
เขาก็เชื่อใจกันกับเขานั่นแหละ
อ่า
บาดนี้เขาเอามามันก็เห็นผลคือเขาว่าอีหลี
ออกดอกผลให้เห็นอยู่
ครับเขาก็รับประกันท้องกับท้องคือของเขาอยู่
เอาแจ๋วแจ๋ว ครับ อืมก็เลือกเบิ่งเนาะ60,000 70,000นี่เนาะพ่อเนาะประมาณนี้เนาะ
ครับ
อ่า
60,000 70,000
นี่คือแนวทางแล้วถ้าผู้ใดเงินทุนหลายได้อพี่น้องเด้อ
ครับครับผู้ใดลงทุนหลายก็เอาหลายก็นั่น
ครับมีเงินหลายเขา ก็ได้เนาะครับเนาะโอ้ง่ายๆแบบนี้ครับ
ครับ
ต่อไปนะครับขอเบิ่งโรงเรือนพ่อจักหน่อยนะพ่อเนาะ
ครับ
โรงเรือนครับการเตรียมการเดี๋ยวจะถามพ่อเพิ่นว่ามือใหม่ควรจะเตรียมประมาณใดสำหรับโรงเรือนนะครับพี่น้องเห็นนะครับ
ออกแม่ลูกลงมา
อ่า เอาก็นั่นละครับเนี่ยนะครับ น้องจะเห็นโรงเรือนไอเห็นเดี๋ยวให้เห็นนี่ก่อนเนาะครับเนาะ
เน้นประหยัดครับ
นี่ครับ
นี่เบิ่งเอา <laughs> เน้นประหยัด
เป็นไม้หยังเนี่ยละพ่อเขาเฮ็ดอยู่นี่
ไม้ไผ่ไม้ยูคา
ครับ ตีขันจังซี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาเขาเห็นนี่แล้วมองนี่มันจะมุมบ่กว้างเดี๋ยวผมจะไปถ่ายด้านนอกดีกว่าครับตามครับ
ครับ
มาเบิ่งด้านนอกให้เห็นชัดเจนเนาะพ่อเนาะกว้างยาวหลายบันไดพ่อกระดำ
ยาว12 เมตรครับ
ครับ
กว้างนี่มันสิเพิ่งร่วมไปหันมันก็สิตก3 เมตร ยาว3 เมตรครับ
ครับ นี่แหละสำหรับพี่น้องมือใหม่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
โรงเรือนนะครับคันเฮาเฮ็ดจังซี่ นะครับข้อดีของมันถ้าเฮา เฮ็ดแบบนี้เฮาเฮ็ดเองได้ไม่ไรแบบนี้นะครับข้อดีมันมีหยังเนี่ยพ่อ
เขาก็ลดต้นทุน ลดต้นทุนใน การเลี้ยงนี่แหละ
ครับ
เพราะว่าเฮาต้นทุนเฮาบ่หลายเฮาก็บ่ต้องไป คิดอิหยังหนักหนาแม่นบ่ถ้าว่าเฮาเฮ็ด
ครับ
โรงเรียนเป็นแสนจังซี่เฮาก็ มันก็มีคิดเลยนั่นว่า
โอ้ครับผม
ครับผมก็เน้นตัวนี้แหละเน้นว่าโรงเรือนเพื่อว่าเฮาอยู่ได้ใช้ได้
ครับ
เฮามือใหม่อย่าสิฟ้าวไปเน้นโรงเรือนนะผมว่า
ครับครับผม
แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มีเงินแหละเนาะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
ผู้มีเงินก็บ่ว่ากัน
ก็บอกว่าฮะโรงเรียนกับประมาณพ่อเพิ่นแนะนำผ้าใบที่เฮา เฮ็ดไว้เนาะพ่อเนาะมันกันประโยชน์หยังไดเนี่ยผู้เลี้ยงใหม่มันมีข้อดีจังไดเนี่ยครับ
กันลมกันฝนครับ เราต้องเฮ็ดออกมาให้ห่างจักหน่อย
ครับ
เวลาลมพัดมากนี่ ลมฝนมันสิถือฝนมันสิบ่สำบายนะ ไอ้ถ้ามันถือฝนแล้วมันแพะเฮาสิบ่สำบาย
ครับ ก็ต้องหาบังให้เพิ่นเนี่ยเนาะครับเนาะเป็นผ้าใบผ้าหยังแน่เนาะพ่อเนาะผ้ากระสอบที่ใดบ่ครับนี่
ครับหาผ้าใบ ได้ครับได้เบิด
ครับ
ผ้าไอ้ไล่ๆหมดก็ได้ ผู้ใดมีหยังก็เอานั่นแหละบังไว้
เบิดหลายปานใดล่ะพ่อโรงเรียนเฮานี่เฮาเฮ็ดนี่ ส่วนของโรงเรียนก็20,000 กว่าบาทเนาะครับเนาะประมาณนี้แบบพี่น้องเฮามาเฮ็ดซอยกันเนาะพ่อเนาะ
ได้จ้างตะลังค่าล่ะเฮ็ดบ่เป็น
อันใดบ่เป็นก็จำเป็นเนาะครับเนาะ
ผม
เอาผ่านไปครับเรื่องโรงเรือนนะครับต่อไปเป็นเรื่องที่พ่อเพิ่นเลี้ยงมา4 เดือนนะพ่อเนาะ
ครับ
ว่าปัญหาในแพะนะครับที่พ่อพบอาการเจ็บป่วยต่างๆของเพิ่นนี่มีให้เฮาเห็นถึงขั้นล้มตายถึงขั้นหยังมีบ่ครับ
บ่คันมีเลยครับบ่คันพอ
ครับ
ก็ถือว่าดวงดีอยู่
ครับ พวกไอการรักษาต่างๆพ่อก็ได้ศึกษาจากฟาร์มที่เพิ่นขายมาแน่พอสมควรเนาะ
ครับ ครับ
ฉะนั้นผู้ที่เลี้ยงใหม่ก็ควรจะมีเทรนเนอร์มีโค้ชที่คอยปรึกษาได้เนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
ครับ โรคหลักๆในแพะเนาะครับที่ควรปฏิบัติเนาะพ่อเนาะแนะนำมือใหม่แนะเพื่อเพิ่นซื้อไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ
พยาธิ
ครับ
พยาธิ
พยาธิเนาะครับเนาะ
ครับ
เกิดจากสาเหตุหยังเนี่ยล่ะพ่อ พวกพยาธิ
มันก็สิพวกชื้นนี่แหละ
อืม
มันดินมันชื้นจังซี่
ครับ อืม
แต่ว่าของผมถ้ามันบ่แห้งผมก็บ่อยากปล่อยมัน
ครับอืม
ปล่อยก็สวยๆแดดๆออกๆเลยปล่อย
ครับ อืม
ปล่อยบ่หลายดอกมื้อละ2 ชั่วโมง
อ่า
ให้มันไปกินหญ้าก็เอาเขา
เพราะว่าของพ่อเพิ่นเลี้ยงแบบปล่อยเลี้ยงน้ำเนาะครับเนาะ
ปล่อยเลี้ยงนำ
แล้วก็
ให้กินอาหารแล้วก็ปล่อยเลี้ยง
ครับ พวกเห็นก็เป็นพวกเครือพวกอย่างนั้นพ่อเนาะ
ครับ
หญ้าเนี่ย
งานเนี่ยกินเบิด
ผักเกษตรก็มีอยู่ครับร่องรอยผมมารอบมันคำแน่นะครับพอผมเลยจัดการไปแล้ว
<laughs> ไล่เบิด เออ
ต้นทุนอาหารต่อมื้อนี่เนาะพ่อเนาะ สำหรับแพะเนาะครับเนาะไล่เฉลี่ยต่อมื้อนี่ เลี้ยงแบบของพ่อฟาร์มพ่อนี่ ค่าใช้จ่ายสูงบ่
มันบ่มีหยังเด้
มอ
แต่ มีแต่มัน
ครับ
หันว่าก็ เอามาได้เดือนกว่าแล้ว
อืม
มัน2 ตัน2 ตันกว่า
ครับ ครับผม
กับหัวอาหารเที่ยนั่นแหละ
อืม
หัวอาหาร ไป21
โอ้ มันนี่คือมันหมักเนาะครับเนาะ
มันหมักครับ
ครับผม
มันหมักยีสต์
อืม ฮะ
เขาก็กินผสมอาหารไปน่ะมันหมักยีสต์ใส่แล้วก็อาหารผสม
ครับครับครับ อืมปัญหาต่างๆก็ยังบ่พอกันระวังเรื่องพยาธิพยังเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
สอบถามกระเดาเนี่ยนะครับสำหรับผู้เกษตรกรผู้เลี้ยงไม้กับปรึกษากันได้
ครับ
นะครับเบอร์โทรพ่อเพิ่นผมจะติดไว้ท้ายคลิปอยู่เพื่อพี่น้อง
ครับ
สนใจในการเลี้ยงว่าเอามาเลี้ยงนี่พ่อกระดำมันยากบ่เลี้ยงแพะเนาะประมาณใดเลี้ยง อาการเจ็บป่วยของเพิ่นมันเลี้ยงยากอีหลีบ่จังซี่เนาะครับเนาะ
ครับ
ผลผลิตมันมีเห็นจริงบ่ถ้าเฮาเลี้ยงมานะครับผม นะครับสุดท้ายนี้ก็พ่อนะครับสรุปแนวทางของการ เลี้ยงแพะในแบบของพ่อเนาะครับเนาะ
ครับ
ไปในแนวทางใดครับผมให้พ่อสรุปเลยครับผม
ก็ว่าเลี้ยงไว้เป็นแม่พันธุ์ก่อน
อืม
เลี้ยงไว้หลายๆเบิ่งจักปี2 ปีพุ่นละ
ครับ
ก็บ่ชัดสิบ่ทันขาย
อืม
เลือกแม่พันธุ์ซะเกินแม่พันธุ์งามๆแล้วก็เอาไว้
ครับ ครับ
คือว่าเฮา ลองเบิ่งว่าเฮาไว้ลงทุนเทื่อเดียวนะ
ครับ
เฮาบ่ต้องไปซื้อมาอีกแล้วเฮาสิ
อื ม
ได้บ่นะ
ครับ
ลองเบิ่ง
อ่า
เฮาบ่ต้องไปซื้อแม่พันธุ์มาอีก
ครับผม
ครับ
อันนี้ก็เป็นแนวทางที่ดีเนาะ
ครับ
แบบนี้จะดีครับเพราะว่า ในแนวคิดของพ่อเพิ่นก็หมายความว่าเราจะบ่ได้ไปหาซื้อ
ครับ
แพะเรื่อยๆอย่างนี้เนาะครับเนาะเพราะว่าห่วงราคามันบ่ซ้ำกันเด้บางเทื่อมันแพงก็มีเนาะ
แม่น แม่น
ถ้าเฮามีสะสมไว้ในของเขาในฟาร์มเฮาก็ดี
ครับ
กับการลงทุนการจัดการที่เรียบง่ายครับแบบไทบ้านผสมผสานนำกันทำไร่ทำนาเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แบบนี้ก็สิเป็นอาชีพให้ผู้เฒ่าน้ำบ้านเฮา ต่อยอดไว้ลูกแล้วเนาะเพื่อเพิ่น
ถ้าเพิ่นอยากเลี้ยง
อยากเลี้ยงมาอยู่บ้านหามืออาชีพกับ เฮาเป็นศึกษาเป็นต้นแบบไว้เพิ่นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อกาดำหลายๆครับผมให้พ่อติดเบอร์โทรส่งท้ายคลิปนะครับเพื่อพี่น้องสนใจอยากสอบถามรายละเอียดต่างๆครับผม ครับ
083-182-9205
ครับ
ครับผม
ตามนี้เนาะ
ครับผม
บ้านผมก็แนะนำไปแล้วนะครับพี่น้องอยากทดลองเลี้ยงเบิ่งจัก
ครับครับ
ถ้าเลี้ยงน้อยหลายก็สิเป็นด้านได้เห็นนะพ่อเนาะ
เออ
กี่ไร่เอาจักตัวมือไหม
มือใหม่นี่ก็เอา แม่ท้องนี่ก็จัก 6-7 โตซะ
เนาะพอเนาะหน่อยไรมันก็คือเฮ็ดเล่นโพดเนาะ
แม่นเดียว
เอาประมาณนี้ได้อพี่น้องเด้อ ก็เน้นแม่ท้องเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นี่คือมือใหม่ครับที่ไทยเบิ่งเพราะว่าแถวผมมันส่วนมากจะเป็นมือใหม่กันแถวบ้านเฮาเนาะ
มือใหม่ ครับลองเบิ่ง
ก็พี่น้องได้เบิ่งแต่ว่าผลผลิตมีแล้วล่ะครับมีให้เห็นแล้วเป็นแต่แม่นว่าสิขายก็สิพอสิไล่ทุนไล่กำไรขึ้นได้แน่นะพ่อเนาะ
แม่นอยู่ครับมันก็
สูสี
ถ้าเฮาคิดจะขายมันผมว่ามันก็ถ้าเป็นชุด8นี่แม่นว่า
ครับ
มันก็น่าสิขายได้อยู่
ครับ
แต่ว่าผมบ่ทันจะขาย
มันก็สิขึ้นทุนเนาะมาแน่อยู่ดอกเนาะพ่อเนาะ 4 เดือนนึงเนาะล่ะครับเนาะ
ครับ ที่เดียว
ในระยะเวลา4 เดือนเอามื้อนี้ครับผมก็พ่อกาดำ EP นี้ลาไปก่อนจนกว่าสิพ้อกันใหม่ ข้อมูลใดนั้นไปผิดพลาดขออภัยพี่น้องผู้รับชมคลิปเนาะชื่นชอบก็มากดติดตามเป็นกำลังใจให้มือใหม่เพิ่นล่ะครับ ซอยเป็นกำลังใจให้กันเนาะข้อมูลอาจจะยังบ่แน่นเนาะเพราะเพิ่นเป็นมือใหม่อยู่แต่ว่าพาพี่น้องมารับชมเอาเก็บความรู้ดีๆสำหรับผู้ที่จะเลี้ยงใหม่ว่าเฮ็ดแบบของพ่อเพิ่นนี่ประมาณนี้ได้บ่เนาะครับเนาะ
ครับครับ
มื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ